亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《看世界知中国》。ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ China World กับผมป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลครับ ท่านผู้ชมครับประเทศจีนนั้นยังคงมีประชากรมากที่สุดในโลกนะครับ 1,400 ล้านกว่าคนนั่นคือสิ่งที่เรารู้นะครับแต่หลังจากที่รัฐบาลจีนนั้นมีการผ่อนคลายเรียกว่ายกเลิกไปเลยดีกว่าสำหรับมาตรการโควิดซีโร่เราก็ไม่สามารถที่จะทราบตัวเลขที่แท้จริงนะครับว่าในแต่ละวันนั้นมีผู้ติดเชื้อสะสมกี่คนแล้วแต่สิ่งที่รัฐบาลจีนนั้นออกมาแถลงอย่างชัดเจนก็คือในจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับจะมีประมาณ8%ครับที่มีอาการปอดอักเสบนะครับที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับเชื้อโควิด -19 ที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ยจะมีการกระจายตัวได้ดีเมื่อมีการเคลื่อนย้ายของประชากรครับและการเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ที่สุดก็กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 22 มกราคมหรือว่าเทศกาลตรุษจีนนะครับแน่นอนว่าเป็นการเคลื่อนย้ายของประชากรที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับก่อนหน้านี้นะครับประเทศไทยของเราก็เคยมีการขอความร่วมมือในช่วงเทศกาลสงกรานต์ไม่ให้กลับบ้านเป็นการแพร่เชื้อนะครับหรือว่ากระจายเชื้อไปสู่ทั่วประเทศแต่สำหรับประเทศจีนตอนนี้คงจะยากนะครับเพราะว่าไม่ได้กลับบ้านเกิดกันมานานถึง 2-3 ปีเพราะฉะนั้นจะต้องเดินทางกลับบ้านกันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนะครับคงต้องติดตามกันครับว่าหลังจากที่เดินทางกลับมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับทางการจีนได้แจ้งครับว่า จุดที่เลวร้ายที่สุดนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะก็คือขั้นตอนของการรักษานะครับ แต่นั่นก็คือภารกิจที่หนักอึ้งครับที่รัฐบาลจีนนั้นกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับแม้ว่าสาธารณสุขของจีนเนี่ยจะมีการสั่งการให้เตรียมความพร้อมตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงเดือนพฤศจิกายนก็ได้เปลี่ยนจากจุดตรวจ RT-PCR ให้กลายเป็นคลินิกพิเศษไว้ทำการรักษาแล้วก็จ่ายยานะครับแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้นะครับก็คือเงินมีครับแต่ยานั้นมีไม่เพียงพอครับเพราะว่าการจะจำหน่ายยาหรือว่าการบริโภคเภสัชภัณฑ์ในประเทศจีนเนี่ยมีกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับพูดง่ายๆก็คือยาขาดตลาดครับจนกระทั่งชาวจีนนั้นจำเป็นที่จะต้องฝากพี่น้องชาวไทยเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับซื้อขายยาแค่ไข้กันเต็มไปหมดนะฮะ ตรุษจีนนี้ครับ จึงจำเป็นที่จะต้องรักษาพื้นที่ต่างจังหวัดให้ดีครับเพราะว่าถ้าหากมีการระบาดหนักเกิดขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าทั้งเมืองและชนบทนั้นไม่มีพื้นที่เพียงพอในการรักษาอย่างแน่นอนครับให้นึกสภาพนะครับตอนที่เดลต้ามาเยือนกรุงเทพมหานครแต่ประเทศไทยยังผ่านไปได้ครับหรือว่าจะดูโมเดลประเทศที่มีจำนวนประชากรใกล้เคียงกันอย่างเช่นอินเดียก็ผ่านไปได้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อครับว่าประเทศจีนนั้นผ่านไปได้อย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนะครับแต่ปัจจัยทั้งหมดที่ผมเล่ามา ก็คือสถานการณ์ที่ทำให้ประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกตะวันตกนั้นเป็นกังวลครับในเรื่องของการเปิดประเทศของจีนว่าจะต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนดีหรือไม่นะครับจึงมีมาตรการในการควบคุมการมาถึงของชาวจีนอย่างเข้มงวดครับตรวจแล้วตรวจอีกจนอาจจะทำให้พี่จีนนั้นไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่นะครับผมยกตัวอย่างครับประเทศเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นนะครับมีการตั้งกฎเกณฑ์ครับให้นักท่องเที่ยวจีนทุกคนนะครับต้องแสดงผลตรวจที่เป็นลบก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะฮะเดินทางมาเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนะครับพอเครื่องล่อนลงจอดปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีการจำกัดครับว่าเครื่องบินนั้นสามารถที่จะจอดได้ที่บริเวณสนามบินนี้เท่านั้นรวมไปถึงเมื่อลงแล้วเนี่ยนะครับ landing เสร็จปุ๊บนักท่องเที่ยวจีนจะต้องมีการตรวจ RT-PCR บางประเทศจะต้องมีการกักตัวด้วยนะครับ ประเทศจีนก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมจะต้องทำกันถึงขนาดนี้และเลือกปฏิบัติกับเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเท่านั้นนะครับท่านฉินกังครับรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่นะฮะก็ได้มีการต่อสายตรงไปถึงรัฐบาลเกาหลีใต้นะครับว่า ไม่จำเป็นต้องทำกันถึงขนาดนี้ก็ได้แต่เกาหลีใต้ก็ยังคงยืนยันครับว่ากระบวนการทุกอย่างที่ทำต่อนักท่องเที่ยวจีนนั้นถือว่ามีการอ้างอิงหลักการทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยไม่มีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศหรือว่าเรื่องของปัญหาทางการทูตเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับจีนบอกอ่ะไม่เป็นอะไรถ้าหากว่าท่านทำแบบนี้นะครับถ้างั้นจีนก็งัดเอา policy ออกมาครับที่มีชื่อว่า principle of reciprocity ฟังดูแล้วอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับถ้างั้นผมแปลเป็นภาษาจีนดีกว่าครับเขาเรียกว่าอีหยาหวนหยาแปลเป็นภาษาไทยก็คือตาต่อตาฟันต่อฟันในเมื่อท่านไม่ต้อนรับเราเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต้อนรับท่านนะครับล่าสุดประเทศจีนก็ได้มีการสั่งระงับการทำวีซ่านะครับสำหรับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นและชาวจีนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ครับขออภัยครับก็คือถ้าหากว่าจะเดินทางเข้าประเทศจีนนะครับตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วครับจะเข้ามาทำงานหรือท่องเที่ยวจีนก็ไม่ต้อนรับเช่นกันนะครับตัดภาพกลับมาครับที่ประเทศไทยเราดำเนินนโยบายอย่างไรนะครับเมื่อวานนี้นะครับประเทศไทยเราถือได้ว่าอบอุ่นมากที่สุดในโลกแล้วครับไม่มีบ้านเมืองไหนนะครับที่รัฐมนตรีถึง3ท่านเนี่ยจะไปต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนด้วยตัวเองนะครับท่านอนุทินนะครับท่านพิพัฒน์ท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับเดินทางไปต้อนรับถึงงวงช้างทันทีที่เครื่องบินของจีนนั้นร่อนลงจอดไม่มีการตรวจใดๆครับมีแต่การมอบดอกไม้และรอยยิ้มนะครับวัคซีน2เข็มไม่ต้องมีนะครับเพิ่งจะยกเลิกไปเมื่อวานนี้นะฮะเพราะว่ากลัวจะเข้ายากไปหน่อยก็เลยยกเลิกมันซะให้หมดเลยนะครับนี่นะฮะก็คือภาพอันงดงามนะครับรวมไปถึงป้ายสีแดง นะฮะที่ติดเอาไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจีนนะครับเขียนไว้นะครับว่าจงไทยอีจาจินเราได้ยินกันบ่อยแล้วก็คือจีนไทยพี่น้องกันแต่ประโยคเด็ดกว่านั้นนะครับก็คือไทกัวหยงเหยียนฮวนหญิงจงกัวจ้าเหรินเหมินคำว่าจ้าเหรินเหมินเนี่ยนะครับจ้าเหรินก็คือคนในบ้าน นะครับหมายความว่ายินดีต้อนรับพี่น้องชาวจีนกลับบ้านนี่เองนะครับเรานับญาติกันไปเรียบร้อยนะฮะชาวจีนเองที่ลงมาจากเครื่องเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเอ๊ะท่านเป็นใครมารับเราทำไมรู้แต่ว่าโอ้โหขบวนต้อนรับนั้นยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินนะฮะก็มีการถ่ายวิดีโอคลิปสั้นๆครับแล้วก็แชร์ลงไปนะครับใน TikTok ในเวยปัวนะครับปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับก็ไปถึงหูของท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศครับท่านหวาชุนหญิงนะท่านก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างมากแล้วก็ได้มีการโพสต์ลงไปใน Twitter นะครับ ขอบคุณครับประเทศไทยนะฮะขึ้นชื่อไทกัวมาเป็นอันดับที่1เลยนะครับที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นอย่างดีนะครับอ่ะหลังจากการต้อนรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้นะครับแน่นอนครับว่าชาวจีนนั้นจะต้องไหลมาเทมาอย่างแน่นอนแล้วประเทศไทยของเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับสาธารณสุขก็ได้แจ้งแล้วนะครับว่าเชื้อโควิดที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศจีนตอนนี้นะครับประเทศไทยเคยผ่านมาแล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่อะไรนะครับทำให้โอกาสในการติดเชื้อซ้ำนั้นยากครับและถ้าติดนั้นก็น่าจะไม่รุนแรงนะครับนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้ามาถ้าหากว่าป่วยก็คงจะไม่มาเที่ยวหรอกนะครับเพราะฉะนั้นส่วนมากก็คือไม่มีอาการนะครับและจะมีการซื้อประกันนะครับในวงเงินรักษา 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยก่อนเข้าประเทศนะครับหลังจากนั้นนะครับนักท่องเที่ยวจีนจะเดินทางไปชกมวยกับพี่บัวขาวจะไปกินไข่เจียวเจ๊ไฝจะไปดูคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์จะไปทำอะไรก็เชิญตามสบายนะครับอย่างน้อยนะฮะถือว่าคุ้มค่าเสี่ยงครับ ประเทศไทย ดำเนินนโยบายพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับให้การท่องเที่ยวของไทยนั้นได้เดินหน้าไปต่อครับนักท่องเที่ยวจีนเข้าง่ายครับออกยากนะฮะไม่ต้องตรวจขาเข้าแต่ขาออกต้องตรวจ RT-PCR นะครับงั้นตรวจที่ไหนครับตรวจที่ประเทศไทยเงินก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับเราจะได้ค่ารักษาถ้าเป็นก็รักษาที่นี่ครับเราได้ค่าตรวจ RT-PCR เราได้ค่าท่องเที่ยวใช้จ่ายนะครับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรมโรงพยาบาลและภาคบริการที่เกี่ยวข้องนะครับเรียกได้ว่าเขียวพุ่งขึ้นกันเป็นแถบครับงานนี้นะฮะ ถ้าหากว่าพี่จีนกลับมาจริงนะครับคาดกันว่า ปีนี้นักท่องเที่ยวทั้งประเทศในปี 2566 มีลุ้นครับแตะ 30 ล้านคนอย่างแน่นอนและสำหรับคอนเซปต์ในปีนี้นะครับประเทศไทยเราใช้คำว่า神奇泰国นั่นก็คือ Amazing Thailand นะครับไทกัวควนหญิงกวงหลินยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนทุกคนนะครับ非常感谢中央广播电视总台为我们提供新闻素材วันนี้นะครับเวลาของ China World หมดลงแล้วพบกับผมป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลได้ใหม่สัปดาห์หน้าใน TNN World ครับ